ต่อจากนี้ก็ขอเชิญพวกเรานะครับฟัง โพชฌงค์สวดโพชฌงค์ นะครับ แป๊บหนึ่งโอเคพร้อมนะ ขอท่านตั้งใจ รับฟัง ท่านที่เตรียมน้ำไว้ก็ถือไว้ในมือน้อมจิตนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังสาเรสังสรันตานังสัพพทุกขวินาสเนสัตตธัมเมจะโพชฌังเคมาระเสนปมัตถิโนพุชิตวาเยปิเมสัตตาติภวามุตตกุตตมาอาชาติงอชราพยาทิงอมตังนิพยังคตาเอวะมาทิคุณูเปตังอเนกคุณสังขหังโอสถันจะอิมังมันตังโพชฌังคันตัมพนามะเห โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปขโพชฌังคาสเตเตสัพพทัสสินา มุนีนาสัมมทคาตาภาวิตาภาหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุกิเตทิสวาโพชฌังเคสัตตเดสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลันเยนาภิปิริโต จุนทัเทเรนะตันเยวะพนาเปตวานสาทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโส เอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปาหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมะคหาตากิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา สัตว์เหล่าใดรู้แจ้งโพชฌงค์แล้ว คือธรรมแก้วทั้งเจ็ดเพชรส่องใส บำบัดทุกข์ปวงสัตว์ขจัดภัย เหล่าหลงไหลท่องวัฏสังสารวน ขจัดพานมารเสนาที่มากั้น สามภพพลันพ้นผ่านนิพพานผล ไม่เกิดแก่เจ็บตายหายกังวล ไม่อับจนรอดพ้นวัฏภัย เราทั้งหลายหมายสวดโพชฌงค์นั้น คุณอนันต์โอสถอดิสัย ดังมนทิพย์อเนกอนาลัย ทำวิชัยเลิศโลกอุดรนำ สัมโพชฌงค์เจ็ดฐานประการนี้ หนึ่งคือมีศีสติอุปถัมภ์สองธรรมวิจัยใคร่ครวญธรรม สามอารัมทำความเพียรวิริโย สี่ปีติอิ่มล้ำธรรมพิสิทธิ์ห้าคือจิตปัสสัทธิสงบโข หกแน่วแน่สมาธิวิพินโย เจ็ดมโนอุเบกขาปัญญากร สัมโพชฌงค์เจ็ดตั้งดังว่านี้ จอมมุนีแจ้งทัดวิวัฒสอน ตรัสไว้โดยชอบธรรมนำสุนทร สถาพรสิทธิผลสาธุการ บุคคลใดทำให้เกิดโดยมากแล้ว ซึ่งทำแก้วโพชฌงค์องค์พิฐาน ย่อมรู้ยิ่งตรัสรู้สู่นิพพาน สัจการเสริมท่านสุขสวัสดี สมัยหนึ่งซึ่งพระตรีโลกนาถเห็นอาพาธแห่งสองสาวกสี โมคคลากัสสปะไข้ทวี ดังอัคคีรุ่มร้อนเวทนา ทะแสดงสัตตะโพชฌงค์โปรด ยังประโมทโชติธรรมเป็นนักหนา สองสาวกหายฉับพลันจากโรคา ด้วยสัจจาพาท่านสุขสวัสดี แม้เอกองค์ธรรมมาราชาด้วย จุนทะช่วยอุโคตโพชฌงค์สี ครั้งที่ทรงประชวรไข้ในอินทรีย์ จอมมุนีสดับด้วยบันเทิงใจ ทรงหายจากโรคาปวงอาพาธ ไข้บำราดโดยพลันอติใส ด้วยกล่าวสัตว์วิรัตคุณาลัย จงอวยชัยท่านสุขทุกเมื่อการ และด้วยปวงอังคาสอาพาธนั้น ของของท่านผู้แสวงคุณไพศาล สามจำพวกปัลลาสนาการ กำจัดมารกิเลสหายสลายไป ถึงด้วยธรรมนำพ้นการเวียนเกิด มรรคเลิศอริยะทุกขักใส ด้วยกล่าวสัตว์จงท่านล่วงพ้นปวงภัย ทุกการไซใจรื่นสุขสวัสดี ขอความสวัสดีมีชัยพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ อโรคยาปรมาราภาจงมีแก่พวกเราชาวแพนด้าทุกคนทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน